ขายเหมือนไม่ขายหรือขายแบบไม่ขายเป็นยังไงคะ พี่วาก็สงสัยมานานเลยมันเป็นยังไงหรอ แล้วมันจะทำได้จริงหรือไม่นะคะ วันนี้ค่ะ วาย แอล Trainer โดยทีม Power U โดยโค้ชตูและโค้ชชิค่ะนำพาพวกเราฝึกนะคะ ฝึกเทคนิคขายเหมือนไม่ขาย ซึ่งพี่วาขอสรุปเป็น ห้า นิ้วนี่แหละค่ะจำง่ายๆนะคะเพื่อนๆค่ะ นิ้วแรกค่ะ คือนิ้วก้อยเราไว้ทำอะไรคะไว้เกี่ยวก้อยนะคะเวลาเรารักใครชอบใครแล้วก็เกี่ยวก้อยกันนะคะ เทคนิคแรกคือการเปิดใจค่ะ และการสร้างแรปพอร์นะคะ เปิดใจคือการยินดีรับฟังนะคะ เรื่องราวของคู่สนทนา หรือผู้มุ่งหวังเนี่ยค่ะ ว่าเขาจะเล่าอะไรให้เราฟังเราเปิดใจตั้งใจฟังนะคะ พร้อมกับการสร้างแรปพอร์คือการสร้างความสัมพันธ์ที่นำไปสู่ความไว้วางใจค่ะ ขอย้ำนะคะนำไปสู่ความไว้วางใจค่ะ เพราะถ้ามัวแต่สร้างความสัมพันธ์แล้วไม่สร้างความไว้วางใจ ความไว้วางใจไม่เกิดขึ้น ไม่มีประโยชน์และเขาจะไม่ไปต่อกับเราอีกสี่เทคนิคแน่นอนนะคะ นิ้วที่สองค่ะเพื่อนๆ นี่เขาเรียกว่านิ้วอะไรคะ นิ้วนางนะคะ เอาไว้สวมแหวนนะคะ นิ้วนางนะคะ นิ้วนาง หลังจากเราเปิดใจแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะเปิดคำถามค่ะ เปิดคำถาม เปิดด้วยคำถาม ซึ่งมีตัวย่อนะคะ เรียกว่า Form เอช ดี ค่ะ มาเริ่มต้นจากตัวแรกค่ะ F ค่ะ ย่อมาจาก Family ค่ะ ครอบครัวเขาเป็นยังไงคะ O ค่ะ Occupation อาชีพการงานเขาเป็นอย่างไรนะคะ R คือ Relationship ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ในฐานะอะไร M Money Money ค่ะ Money จำง่ายๆนะคะ สถานะการเงินนะคะ ฐานะการเงินของเขาเป็นอย่างไร เขามีรายได้จากที่ไหน มากน้อยเพียงใด ถ้าถามลงลึกได้ก็จะดีมาก แต่การถามเรื่องเงินก็ควรจะระมัดระวังนิดนึงนะคะ สำคัญคือถ้าเราสร้างแรปพอดี เขายินดีและไว้วางใจที่จะบอกให้เราฟังนะคะเพื่อนๆ ตัวต่อมาค่ะ H ค่ะ H ก็คือ Health ค่ะ สุขภาพหรือ Hobby งานอดิเรกนะคะ เราก็ชวนเขาคุยว่าสุขภาพเป็นอย่างไรคะช่วงนี้ และมีงานอดิเรกอะไรที่เขาสนใจทำบ้างนะคะ อักษรตัวสุดท้ายคือตัว D ค่ะ D ภาษาอังกฤษนะคะ D ย่อมาจาก Dream ค่ะ Dream หรือ Destination นะคะ ชีวิตของเขามีความฝันอะไร มีจุดหมายปลายทางคืออะไรบ้าง ทั้งหมดทั้งปวงค่ะ เราจะต้องใช้คำถามค่ะ ตั้งคำถามแล้วตั้งใจฟังนะคะ ระหว่างนี้เราก็รักษาแรปพอของเรารักษาความสัมพันธ์ อย่าให้มันแตกนะคะ อย่าให้มันเสียแรปพอนะคะ เราไปสองนิ้วแล้วค่ะเพื่อนๆ นิ้วที่สามนะคะ นิ้วที่สามต้องทำแบบนี้นะคะ ก็คือเปิดปัญหา เปิดคุณค่าค่ะ หลังจากที่เราตั้งใจฟังฟอร์ม เอช ดี ของเขาแล้วนะคะ ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นวัตถุดิบซึ่งมาจากเขานะคะ เราต้องทำหน้าที่กรองค่ะ กรองคัดเลือกวัตถุดิบว่าอะไรคือปัญหาที่แท้จริงของเขาในขณะนี้นะคะ หรืออะไรคือคุณค่าที่เขายึดถือที่เขาใช้ดูแลชีวิตของเขา ฟังให้ดีๆในฟอร์ม เอช ดี เราจะพบปัญหาหรือเราจะพบคุณค่า โดยอาจจะอยู่ในคำพูดที่เขาบอกกับเรา หรือไม่ได้อยู่ในคำพูดค่ะ ซึ่งในทางโคชชิ่งเราจะบอกว่าฟังให้ได้ยินในสิ่งที่เขาไม่ได้พูดค่ะเพื่อนๆ ฟังให้ได้ยินในสิ่งที่เขาไม่ได้พูด นั่นคือ เราจะต้องทำความเข้าใจฟังให้ลึกซึ้ง และให้ความหมายกับสิ่งที่เขาพูดมาว่าเขาหมายถึงปัญหาอะไร เขากำลังสื่อสารว่าเขายึดถือคุณค่าอะไรเพื่อนๆสำคัญมากนะคะ เทคนิคที่สาม ไปเทคนิคที่สี่เลยค่ะ เมื่อเรารับทราบปัญหาของเขา เราเห็นคุณค่าของเขา เราก็เอามาเชื่อมโยงค่ะ ว่าสินค้าของเรามีอะไรบ้างนะคะ ที่จะไปนำเสนอให้กับเขาได้นั่นหมายถึงเรานำเสนอ solution ค่ะ ทางออกทางเลือกให้กับเขานะคะ โดยที่เราให้ความจริงใจให้ประสบการณ์ให้ข้อมูลที่แท้จริงแก่เขานะคะ เป็นการเปิดใจของเราขั้นตอนที่สี่เนี่ยค่ะ เป็นขั้นตอนที่มาจากตัวเราที่เราจะต้องบอกเล่าประสบการณ์ บอกเล่าความรู้ความเข้าใจที่เรามีกับสินค้าตัวนั้นโดยเฉพาะประสบการณ์ที่ได้มานะคะ บอกให้เขารับทราบ ขั้นตอนที่ห้าสำคัญมากมันคือนิ้วโป้งค่ะเพื่อนๆ นิ้วโป้งนี่คือกดไลค์ใช่ไหมคะ เราชอบสิ่งไหนนะคะ เราต้องกดไลค์ใช้นิ้วโป้ง แล้วมันสำคัญจริงๆค่ะ ขั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ทำหรือพลาดไปจะทำให้เทคนิคขายเหมือนไม่ขายไม่เกิดแน่นอนค่ะขั้นตอนนี้ก็คือใช้นิ้วนะคะ ปิดปากค่ะ ปิดการขายนะคะ ขั้นตอนนี้ปิดการขายด้วยการปิดปาก หยุดพูดค่ะ หลังจากที่เรา เปิดใจ เปิดคำถาม เปิดปัญหาและเปิดคุณค่า เปิดสินค้าของเราเรียบร้อยแล้ว ให้ข้อมูลเขาเต็มที่แล้ว เงียบค่ะ ให้พื้นที่ ให้สเปซเขาได้ย่อยค่ะ ให้ได้ตกผลึก ให้ทำความเข้าใจในสิ่งที่เราบอกเขา อย่าไปใส่ข้อมูลเพิ่ม อย่าไปใส่ความเห็น อย่าไปชวนเขาคุยเรื่องอื่นๆ เราเงียบค่ะ อยู่ตรงหน้ากับเขา ให้เขาตัดสินใจ ซึ่งเขาอาจจะมีคำถามกลับมาให้เรา บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเขาอาจจะมีเรียกว่าข้อโต้แย้ง ที่ทักท้วงเรามาก็ได้ ความเห็นของเขาเรายินดีรับฟัง ทั้งห้าเทคนิคนี้นะคะ เราต้องใช้การรับฟัง ฟังด้วยหัวใจ ฟังด้วยใจค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นพี่ว่าประทับใจในเทคนิคขายเหมือนไม่ขายนี้มาก เพราะใช้ทักษะการโคชชิ่ง ทั้งหมดเลยค่ะ ฟังด้วยใจทักษะการฟัง ถามคำถาม ทักษะการตั้งคำถาม เปิดนะคะ ปัญหาหรือคุณค่าก็ใช้การทวนความการสะท้อน สี่ เปิดสินค้าคือการให้ข้อมูลนะคะ ให้ความจริงแก่เขา ให้สิทธิ์ในการที่เขาจะ รับข้อมูลตรงนั้น และ ห้า ปิดการขายก็คือให้พื้นที่ นะคะ ให้เกียรติเขาว่าเขาสามารถที่จะคิดไตร่ตรองทบทวนสิ่งที่เรานำเสนอได้ นี่เลยค่ะ สุดยอดเทคนิคขายแบบไม่ขาย มีที่นี่ ที่ WAYL Trainer Team Power U ของ Young Living ค่ะ แล้วพบกันในตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ